ทำไมราคาร้านนี้ถึงแพงจังแค่พ่นกันสนิมสภาพใต้ช่วงล่างราคาเริ่มต้นของทางร้าน3ใบเทาวันนี้จะพาลูกค้าพี่ๆทุกท่านไปดูว่าสาเหตุไหนที่ทำให้ราคาแพงเนี่ยท่านนี้แกมาจากพัทยาตอนแรกกะว่าจะทำที่นู่นแต่ดูทรงแล้วมาชลบุรีดีกว่าแกบอกว่าพ่นกันสนิมเนี่ยล้างสปาให้ด้วยไหมมีล้างขัดถูทำความสะอาดให้ก่อนเปล่าเพราะเฮียแกกลัวว่าจะล้างแค่ผ่านๆน้ำก็พ่นเลยแต่ที่จริงแล้วเฮียคะสามารถออกมาดูขั้นตอนการทำของพี่ช่างได้เลยพอพูดงี้เฮียแกก็สบายใจขึ้นมาหน่อยเพราะรถที่เฮียแกใช้งานมาค่อนข้างที่จะเปื้อนเฮียแกเลือกทำเป็นออปชั่นเสริมการสปาเกียร์ปั๊มเบรกจัดเต็มระบบทุกออปชั่นเสริมเฮียแกยังบอกอีกด้วยว่าถ้ารถยังไม่โดนพ่นเนี่ยกะว่าจะทำเดิมโรงงานแล้วนะเนี่ยนานแค่ไหนก็รอเพราะเวลาเฮียไม่เกี่ยงราคายิ่งจัดเต็มไปใหญ่เลยแค่ลูกค้าให้ทางร้านดูแลสภาพใต้ช่วงล่างให้ก็ดีใจแล้วเพราะลูกค้าแต่ละท่านแต่ละเคสนะคะ จะมีการรับประกันให้แต่ละคันแต่ละแพ็กเกจที่ลูกค้าทำไป ติดตามผลงานตลอดหลังจากพ่นเซว่าจะแต่ละเดือนที่ลูกค้าทำไปภายในระยะเวลาประกัน ลูกค้าก็สามารถขับรถเอารถมายกดูตรวจเช็คประเมินสภาพใต้ช่วงล่างเติมสีจุดไหนที่สนิมขึ้นเพราะทางร้านรับประกันยาวนานตามแพ็กเกจที่ลูกค้าทำหากเฮียท่านนี้แกทำเป็น 5 ปีพร้อมกับสปาเกียร์ปั๊มเบรกท่อไอเสียเก็บงานหัวน็อต5 ปีทางร้านรับประกันยาวนานถึง 5 ปีล้างช่วงล่างฟรีเติมสีเคมสีได้ฟรีค่าบริการพวกนี้ตลอดระยะเวลา 5 ปี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วก็ไม่จำกัดจำนวนครั้ง